ไปดินเนอร์กันไหมฉันไปไม่ได้ ฉันไปไม่ได้ Sorry I can't go Sorry sorry I'm not free I'm not free พูดแบบนี้มันไม่สุภาพ ฉันบอกเธอแล้วไง ให้ไปตามคอร์สออนไลน์ Rising Star ตามปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยน ฝออยากคบหา เลิศมากแม่ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คอร์สออนไลน์ Rising Star ของพี่วิกเนี่ยนะคะ ราคาโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ สิทธิ์ใกล้เต็มแล้วนะคะ รีบกันหน่อยค่ะ การที่เราพูด สอง ประโยคนี้เนี่ยนะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นทางการหรือกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยนะคะ มันจะไม่สุภาพเพราะอะไรคะ หนึ่ง เราไม่ได้บอกว่าทำไมเราถึงไปไม่ได้ สอง เราไม่ได้บอกวันเวลาที่เราต้องการที่จะเลื่อนว่าแบบเฮ้ยฉันไปเวลาอื่นแทนได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมาพูดแบบนี้ดีกว่าค่ะ สุภาพกว่าเยอะ เดี๋ยวพี่วิกจะไล่ระดับจากสุภาพน้อยไปถึงสุภาพมากให้แล้วกันนะคะ ประโยคแรกนะคะ ระดับแรกก็คือ what about แล้วตามด้วยวันที่เราไปได้แทนนะคะ แล้วต่อด้วย I'm afraid I can't make it to dinner on แล้วตามด้วยวันที่เราไปไม่ได้ค่ะ ตัวเลือกต่อไปนะคะ ในระดับเดียวกัน ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราป่วยหรือว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็สามารถบอกเขาได้ค่ะว่า I have been feeling under the weather all day คือฉันเนี่ยรู้สึกแบบไม่สบายทั้งวันเลยอะ Is it okay if we postpone until I'm feeling better? มันจะโอเคไหมอะถ้าเกิดว่าฉันจะขอเลื่อนจนกว่าฉันจะรู้สึกดีขึ้น หรือสุภาพในระดับที่สอง สูงขึ้นมาอีกกว่าระดับเมื่อกี้ก็คือ Is it possible to reschedule? พอจะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าฉันจะขอนัดใหม่อะค่ะ
ตัวเลือกต่อไปนะคะ ใช้เลเวลเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าใช้ในกรณีที่เราแบบนัดหมอ หรือว่านัดคนที่ทำงานแบบเป็นทางการอะนะคะ เราสามารถเลื่อนนัดด้วยการพูดว่า
Can I make a new appointment time? ฉันขอนัดเวลาใหม่ได้ไหมคะ หรือ I'm really sorry but I need to cancel. ฉันขอโทษจริงๆนะ แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องยกเลิกนัดนี้จริงๆค่ะ และระดับที่ สาม ระดับที่สุภาพสุดเปรียบเทียบจากเมื่อกี้นะคะ Something has come up and I need to reschedule. คือมันมีบางสิ่งบางอย่างแบบโผล่ขึ้นมา มันทำให้ฉันจำเป็นจะต้องขอเลื่อนนัดคุณใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะรีบวิ่งไปตามคอร์ส Rising Star ที่โปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังจะปิดแล้วเนี่ยนะคะ ขอรูปวิ่งหน่อยแล้วกันค่ะ อุ๊ยตายละเจ็บ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ต้องรูปดาวมาเลยค่ะ ให้ดาวแม่มาเลยนะคะ ห้าดวงเลยแล้วกันค่ะ